นี่เรียนภาษาไทยเรียนรู้สระเอาเอาเอาจะรีบไปไหน สระเดียวกันซ้ายขวาไหนจะ จะกับ จะ กับอะถูกต้อง ตากับอาถูกต้อง
สระ
ดีกับ
อือ
ดีกับอีถูกต้อง ฮึ กับอึถูกต้อง ชิกับอิถูกต้อง โอเคอ่ะฝั่งนี้ เอาเร็วทำเวลาหน่อย ให้หนึ่งนาที
เฮ้ย
ลือกับ อือถูกต้อง ดูกับ
อูอูอูอยู่ไหน
สระอู โอสระอุดูกับอุถูกต้อง อ้าวเกกับเออย่าเร็วจะหนึ่งนาทีแล้ว เตะ เตะกับ เอถูกต้อง หมูกับ อูถูกต้อง เย้ เลิศ